ครัวหน้าบ้านสวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราทำเมนูจานเดียวไปนะครับ แล้วก็พอดีว่าที่ได้เกริ่นไว้ว่าวันนี้ลาบปลาสร้อยนะครับ โอเคเลยวันนี้จัดให้เลยนะครับสำหรับลาบปลาสร้อยนะครับ ผมได้ลาบมาแล้ว อ่าได้สับละเอียดมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวก็คือเครื่องปรุงตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีพริกป่นนะครับ อันนี้คั่วเองเลยนะครับอ่าแล้วก็รสไอ้อะไรนะผงชูรสนะครับแล้วเกลือเกลือเป็นหลักนะครับ แล้วก็ เครื่องเทศนะครับมะแขวนนะครับ จะหอมมากนะครับ อืมนี่ลองดูก่อน น้ำต้มขี้ขมๆของมันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอยู่สองแบบคือทำเป็นน้ำซุปนะครับ แล้วก็จะทำเป็นยำนะครับ พอเอาน้ำขมๆเนี่ยไปยำแล้วเนี่ย เนื้อของปลาก็จะขมไปด้วยนะครับ จะเยี่ยมมากเลยนะครับอ่าผักแก้มก็มีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของต้นหอมผักชีนะครับอ่าถ้าดีไม่พอเราก็มีตัวนี้ช่วยนะครับ เอาน้องพรใส่เข้าไปอีกนะครับอ่าเดี๋ยวโชว์ฝีมือเลยนะครับ อ่าโอเค อย่าไปนะครับ ก็เอาน้ำต้มมาใส่นะครับ อ๋อใส่นิดหน่อยนะครับ ใช่เราจะเอาน้ำต้มใส่อันนี้จะลาบเหนียวๆหน่อยนึงนะ อืม น้ำต้มขมๆใส่เข้าไปนะครับเออวันนี้นัด เชฟอ๋องด้วยนะครับ สงสัยจะ แหกโค้งอีกแล้วนะครับ บแม่เห็นแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีหัวมีอะไรมันด้วยนะเนี่ย อ่าโอเค มามาจัดกันนะครับ ในการปรุงง่ายๆ เกลือเป็นหลักนะครับ ใส่เกลือก่อนเนาะ เกลือประมาณนี้นะครับ เกลืออ่ะเกลือเป็นหลักอ่ะไม่เป็นไร โอ้หล่น อืม เกลือแล้วตามด้วยชูรสเลย ชูรสเล็กน้อยนะครับ พอประมาณนะครับ พอได้รสพอได้รสชาตินะครับ อ่ะคราวนี้ก็พริกพริกป่นที่เราคั่วหอมๆนะครับ อาจจะมีเสียงเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมเปิดพัดลมด้วยอากาศเริ่มร้อนละ เดี๋ยวจะไปหนาวตอนช่วงเช้าๆนะครับ ผมชอบเผ็ดใส่เข้าไป อ่ะโอเคสามช้อน มา อ่ะ โอ้ตามด้วยพอดีไม่ได้ช้อนมาเทลงไปเลย ประมาณไปลงไปเลย เอ้ยหอมหอมไหมเนี่ย เอาพอ หอมไหม ว้าวแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อืมมันทำไมผมสะใจขนาดนี้ มา <coughs> อืม แต่ก็ โอ๊ยโอ๊ยเหนียวมาก โอ้มันเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษโทษเหนียวมากนะครับนี่จะลาบเหนียวจริงๆอ่ะโอ้โห เอา วางไว้ก่อนนะครับ อืมโอ้ยน้ำจะเยอะไปป่ะ ไม่น่าจะเยอะเพราะเดี๋ยวคนไปเรื่อยๆ <coughs> ดูเหมือนน้ำจะเยอะนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็น ทั้งสุกและดิบนะครับก็ไม่แนะนำให้กินดิบกันนะครับถ้าใครที่มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่คนในบ้านจะกินดิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกินดิบก็สามารถเอาไปคั่วได้นะครับ ว้าวนี่เห็นไหมนะ เมื่อกี้น้ำน้ำเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เหนียวเลยเห็นไหม อืมคนไปอีกแป๊บนึงก็จะเหนียวมาก ว้าว ขมจอมลอมเนี่ยนะเขาเรียกครับ ว้าว เหนียวจริงเหนียวจริง ลาบปลา ปลาสร้อยนะครับไม่ได้กินนานแล้วครับพอดีไปเห็นก็เลย ซื้อมากิโลไม่แพงนะครับกิโลละแปดสิบบาทเองนะครับ มันก็แล้วแต่ท้องที่นะครับบางทีอาจจะห้าสิบบางทีอาจจะเป็นร้อยร้อยยี่แล้วแต่ หายากหาง่ายอืมอันนี้ก็เข้ากันได้ที่แล้วครับอันนี้จะรวบรัดเลยนะครับคราวนี้เราก็จะใส่ในส่วนของ ผักไผ่หอมด่วนต้นหอมผักชีนะครับอ่ะ หยิบใส่ลงไปเลยนะครับ โรยโรยลงไป อืม อ่ะโอเคอาจจะยังไม่หมดเดี๋ยวเผื่อไว้ ใส่ตอน ตั้งโต๊ะนะครับ โอ้เหนียวจริงนะ ป๊าบ เข้ามาดูครับใกล้ๆเลยแต่กล้องว้าวนี่ครับก็จะเป็น ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่ะขออนุญาตชิมเล็กๆน้อย มือเลยนะฮะ อืม น้องพรเนี่ยไม่ต้องใส่ละนะครับ แต่สำหรับผมก็คือจะเพิ่มในส่วนของพริกเล็กน้อยนะครับ เพิ่มเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเผ็ดกับเพิ่มในส่วนของ อ่า เครื่องเทศนะครับดีปีเล็กน้อย เพิ่มความหอมอ่านี่แหละสูตรสำเร็จของเรานะครับ ว้าว เหนียวดี เหมาะขนาด ปาด โอ้เหนียวมาก แซ่บไหม อ่าโอ้ยเข้าเรื่องเข้าราวเข้าที่แล้วนะครับ อืม วะเหมาะ เหมาะแตะ อ่ะโอเคแล้วก็โรยให้เพื่อความสวยงามนิดหน่อย อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้เอาไว้ใส่ตัวคั่ว อ่ะเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ลาบนะครับปลาสร้อยสุดบ้านๆสุดเมืองๆสุดเหนือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งโต๊ะชิมกันเพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะอ่าตั้งโต๊ะเราก็จะปรุงรสในส่วนของน้ำซุปด้วยนะครับแล้วก็ไปคั่วมาเรียบร้อยเดี๋ยวมานั่งชิมกันครับ มาเลยครับถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องโชว์เมนูหน่อยเร็วอ่าโอเค
อ่า อันนี้เป็นแบบ
แบบคั่วใช่ไหมเอียงนิดนึงได้ไหมอ่าโอเค
สุก คั่วสุก เอียงได้
เดี๋ยวเราโชว์ภาพให้ข้างบนนะครับ
โอเคแล้วแบบนี้แบบไม่ไม่สุกค่ะ
ไม่สุกโอ้ยเหนียวเอียงได้เลย
เหนียว เอียงได้
<laughs> โอเค
แล้วก็นี่เป็น อะไรนะน้ำน้ำซุปหัว
น้ำน้ำซุปของเขาน้ำต้มเนาะต้มหัวต้ม ไอ้นั่นเขานะอ่า
มีผักสดด้วยนะคะ
อ่ามีผักสดด้วยโอเค
วันนี้เป็นข้าวสวยเนาะหาข้าวเหนียวไม่ทัน
ข้าวสวย พอดีการทำพวกนี้มันจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำทำดีหมดนี่ที เพราะว่า กว่าเราจะมาเอาเก็บนู่นนี่นั่นทำนู่นนี่โอ้ย
ใช้เวลามาก
ใช้เวลาว่าโอ้นานเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคทานเลยตะก้อนทานเลย
โอเค
ชิมเลย
งั้นก็ ชิมแบบสุก
เขาบอกว่าชิมแบบสุกแต่แบบแบบดิบก็อร่อยนะบอก <laughs> ชิมชุบ
แบบนี้ก็อร่อย จุ๊บจุ๊บละ อืม
ฆ่าเชื้ออ่าเขาเรียกว่าฆ่าพยาธิสักหน่อย อืม แต่นี่ขม แสบคิดถึงพ่อครับ พ่อผมชอบมักขมมักขมชอบกินขม อืมมันขมหวานอ่ะขยับมาใกล้ๆหน่อยก็ได้อ่ะ
ขมหวาน
ขมแบบ
หวานหวาน
หวานๆนะครับไม่ใช่ขมเหมือนเหมือนพวกอะไรนะ บอระเพ็ดอะไรเนี่ยเอออย่างนั้นเออใช่ขมหวานเสียดายนะครับ
มันมีรสหวานด้วย อืม
พลาดอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของข้าว
ข้าว
จริงๆต้องเป็นข้าว
ข้าวเหนียว
เหนียวแล้วก็อืมคุย กุย อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเอานี่ก่อนดีกว่ามั้ยเอานี่คุยให้ดูโอ้นี่แซ่บอีหลีนี่
อืม
เอานี่
อืมเหนียวมาก
อืม ไร้กาดไร้กาด อืมผักพอดีผัก พอมีอยู่เนาะ
ใช้ได้อยู่นะ
อืมไอ้นั่นหายไปไหนเนาะไม่รู้เนาะ
อะไร
ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะ เสลียมเสลียม
หมดแล้ว
เอาเหรอกินหมดละมาขมมาเลยเกินแบบนี้อ๋อนี่ทำไมหล่น โอ้อันนี้
มันเด้งออกอะ
อืม ก่อนจะกินนี่ก็ ฆ่าฆ่าเชื้อ
ฆ่าฆ่าเชื้อไปหลายแก้วแล้วนะ
ฮะ โอ้มันคาว <laughs> จริงๆไม่คาวนะ
ข้าว อร่อยไม่คาวค่ะ อืม มันเข้ากับผักอันนี้เนาะผักแว่นใช่ไหมเอ้ยผักผักอะไรนะผักหนอกเหรอ
ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกใช่ไหม
ไม่
มีเยอะเลยมีเยอะเลยอยู่ใต้เนี่ย
อืม เดี๋ยวค่อยหา
เดี๋ยวค่อยหาอ่ะ ใบบัวบกอะแอบอยู่ใต้เนี่ย นี่
หอมไหม
เอา
อืม
โอ้ แต่ใบบัวบกเนี่ย คือถ้าจะกินให้อร่อยสุด ต้องกินกับน้ำพริกอะไรรู้ไหมมะเขือส้ม ที่ทำวันนั้นน่ะ
อืม
จะแซ่บ นี่กินนี่เลยนะกินดิบเลยนะเสียดาย
อืม
ไม่มีข้าวเหนียวแต่กินข้าวสวยก็ได้อยู่
อ๋อข้าวสวยไหม
อืม สวยหน่อย
ข้าวสวย
อืม
อืม
พอแล้ว ข้าวสวยก็หยิบกินแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
อืม
อืม ร้อน ทำนู่นทำนี่จนลืมไปหมดแล้วนะครับ ไปหน้าแล้วลืมหลัง ไปหลัง แต่ทำออกมาก็แซ่บคือเก่านะครับ ยังไงก็ กดไลค์ให้หน่อยนะครับอ่าครับผมกดไลค์
ปลา ปลาหนึ่งกิโลใช่ไหมเนี่ยเหลือเยอะอยู่เนาะ
กด อ่า ซื้อมาหนึ่งโลแต่ว่า
เมื่อวาน
เมื่อวานเราย่างให้
อืม
ย่างกินกันประมาณ หกเจ็ด ตัว อันนี้ก็คือเหลืออีกเยอะนะเหลือใน เอ่อนั่นแหละที่เรายังไม่แก้เหลือเยอะเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวกันนะครับก็
มาค่ะ
มาชมมาชิมมาทานด้วยกันนะครับ ใครที่ทานแล้วนะครับก็มารับชมก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ เชียงใหม่ขอย้ำยังหนาวอยู่นะครับ แต่เปิดพัดลมแล้วนะครับมันจะหนาวช่วงเช้าๆเนาะ
ค่ะ
เช้าๆประมาณเอ่อเริ่มต้นตีสามตีสี่ไปละ
เย็นเย็น
เอ่อเริ่มเริ่มเย็นนะครับ พอสายๆกลางวันเริ่มจะร้อนละนะครับ
นี่เดือนกุมภาก็ยังหนาวอยู่เนาะ
อืมอืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อืม
สำหรับเขาบอกว่าระบบเอ่อระบบนิเวศของ ของบ้านเมืองเราอะนะของโลกของประเทศของทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหมือนหน้าฝนนะตกนิดเดียว
อืม อืม
หน้าหนาวหนาวนิดเดียว หน้าร้อนยาวชิบหายอะไรพวกนี้มันจะอยู่ประมาณนั้นอ่ะ ครับผม ก็มาชิมด้วยกันนะครับผมมา เสียดายมันมีข้าวเหนียวจะคุยคำใหญ่ๆให้ดู ขอเป็นผักได้ไหมเอาผัก
ผักแล้วกัน
จิ้มเนาะ แซ่บนี่แซ่บ พลาดเลยนะครับพอดีนัดเชฟอ๋องไว้นะครับบอกว่าเชฟอ๋องมาเด้อ เชฟบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมายำเนี่ย หายแซ่บ บอกมา สงสัยไอ้ ไอ้อะไรนะ
ผบทบ
ผบทบ <laughs> บอกว่าไม่ผ่าน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไอ้นี่เลยนะครับ ไม่มีข้าวเหนียวเอานี่แทน เพราะว่า โอ้ยแซ่บนะครับ มันเขาเรียกว่ามันเป็นวัฒนธรรมในการกินเนาะ วัฒนธรรมในการกินพื้นบ้านนะครับ ก็ไม่แนะนำให้กินดิบนะ ก็กินสุกเหมือนตากล้องไปนะครับ แต่ผมชอบกินดิบนะครับ
ดิบก็อร่อย
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะ อ่า โอเคครับ อืม
ดิบก็อร่อยอีกแบบนึง
อืม มาผม เหมาะ อืมแซ่บ อืม นี่มันเข้ากันเนาะ เข้ากันดีๆ สดน้ำสดน้ำหน่อย แซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บเป๊ะ เหมาะขนาดอีกนะครับนะ ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อตลอดเลย
ฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ <laughs> คือ กินของพวกนี้มันต้องฆ่าเชื้อบ่อยๆ ฆ่าพยาธิบ่อยๆ ของอร่อย ฆ่าเชื้อบ่อยๆนะครับ เพราะว่าพยาธิจะได้ตาย ไอ้แซ่บ ไอ้ของให้ชิมหน่อย ว้าว นี่ ลองดู โอ้ยนี่มัน หอม หอมมาก พอไปคั่วไปเวลาไปเราคั่ว คั่วน้ำมันไง จะหอม
โดนความร้อนอ่ะเครื่องเทศมันจะ
โดนความร้อนหอม แล้ว
เครื่องเทศมันขึ้นมาเนาะ
ใช่ เครื่องเทศพริกป่นที่เรา ตำมาจากการที่เราไปคั่วแล้วอ่ะ พอมาลงน้ำมันปุ๊บมันจะหอมไปอีกเท่าตัว อืม แล้วก็ เนื้อปลาจากแบบเหนียวๆอย่างเงี้ย จะพองตัวขึ้นมาทันที โอ้
ไม่น่าเขาได้กำไรกันไปขายเนื้อแบบเอออย่างนี้เนาะเอาทำให้สุก
อืม ทำให้สุกมันจะ
จะฟูขึ้น
ฟูขึ้น
<laughs> ปริมาณก็เยอะขึ้น
อืม
ได้กำไรอยู่ค่ะถ้าทำขายนะ
อืม เดี๋ยวที่เหลือต้องไปทำฟูไว้แล้วล่ะ เพราะมันอร่อย อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ เฮ้ยหมอ หมอขนาด ลำลำลำ เดี๋ยวเอาที่เหลือไปคั่วเลยคั่วไว้ เหลือเยอะมากอ่ะ หนึ่งโลอ่ะครับ อืม มา
แทบจะไม่เหลือเลยเนาะหัวหัวก็ใช้ประโยชน์ได้กับพุงมันอะ
คือซื้อมาเนี่ย
แทบไม่ได้ทิ้งเลยอะ
ไม่ได้ทิ้งอะไรเลย
มีเกล็ดอย่างเดียวที่เอาทิ้ง
ใช่เอาเกล็ดทิ้งอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นปลาตัวเล็ก เกล็ดเป็นเล็ก
อืม
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะจะบอกว่า ไม่ได้ทิ้งเลยเกล็ดเอาไปทอดกรอบ
อ๋อ
เออแล้วเอามาใส่แล้วก็คั่วหมี่อันนั้นเขาเรียกว่าลาบหมี่
อ๋อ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 
อืม
เคยไม่เคยกินเลยเขาเอาเก็บไปทอดเหรอ
อืม อยากกินไหมน่ะ
เอาไว้ทำตัวใหญ่ๆก่อนเนาะ
เออตัวใหญ่
ถ้าเจอปลาตัวใหญ่ๆนี่มันปลาตัวเล็ก
อืม
อืม
พรุ่งนี้ก็ได้อยู่เอาออกตังมาหน่อยอ่ะ อืม
อืมอืม
กินกันอย่างอร่อย
ถ้าไม่มีผักอันนี้นะ
อืม
ก็ไม่ได้อรรถรสเพราะว่ามันมีรสชาติเนาะมันออกแบบเย็นๆอ่ะ
จริงๆแบบไอ้จริงๆผักกาดขาวในตู้มีนะ
อ๋อไม่อะ
นั่นมันคู่กัน แซ่บ
เอาไว้พรุ่งนี้ผักกาดขาว
อ๋อ อืม อืมเดี๋ยวเราไปคั่วแล้วพวกนี้ไปทำงานด้วย
อืม
เอาไปฝากเชฟออง อืม
ก็กินสุกเนาะจำเป็นนะเนาะอืม
เออจำเป็นถ้าคือของดิบเนี่ย
ต้องข้ามมัน
ข้ามวันข้ามคืนมันจะไม่อร่อยนะครับหรือว่ามันจะมันมันทำให้ท้องเสียได้นะ อืม อืม คุณนี่เสียดาย ไม่ใช่ข้าวเหนียว กินพวกนี้ต้องข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกุ้ยกุ้ยเนาะอืม
เพราะว่า เข้าเข้าออกเนาะสองรอบสามรอบแล้วนะเดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่ อ่ะเดี๋ยว <coughs> ฆ่าเชื้ออีกนิดหน่อยนะครับ อืมแซ่บ เพื่อนเพื่อน เออเพื่อนเพื่อนบางท่านแบบ เอฟ ซี บางท่านหรือว่า พวกนี้เขาอาจจะไป
อืม
ไปเที่ยวบรรยากาศช่วงนี้มันบรรยากาศเที่ยวได้อยู่นะ ตามดอยตามภูเขานะครับ
ยังเย็นอยู่เนาะ
เออยังเย็นอยู่ถ้าเปิดเจอตรงนี้เดี๋ยว จะส่งลาบปลาไปทางเอ่อ ทางไหนดิ
แก้บเหรอ
ทางแก้ว <laughs> คงไม่ทันนะ ของอร่อยใช้เวลาทำนาน ใช้ความละเอียดในการทำมากนะครับ ใช้ทั้ง ในเรื่องของความสะอาด ยิ่งเรากินของดิบแบบความสะอาดต้องสำคัญ แล้วก็ วัตถุดิบ แล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆ ให้ครบครัน และจะออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคนะ เดี๋ยว จัดอัน
ปรุงแล้ว
ปรุงเงือบอีก กึบหนึ่งแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้มันเป็นบรรยากาศแบบ งงเงงโคงเคง อืมสดน้ำขมขม อืม อืมหัวปลา หางปลา
ปรุงปลา
พุงปลา แต่มันเป็นไซส์เล็ก อืม
เนี่ยจะต้มให้ลูกสาว เรียบร้อยเลย
อืมไม่ได้ออก
<laughs> ลืม ลืมหยิบออก
อืมแซ่บ เดี๋ยวไฟมีเดี๋ยวไป ไปไปคั่วนั้นไว้ก่อนเนาะเสียดายมัน อ่ะโอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นคลิปลาบปลาสร้อยนะครับก็ ใช้เวลาทำนานเหมือนกันเนาะนะครับเพราะว่าเลิกงานมาทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มพอดีนะครับแล้วก็ได้อรรถรส ได้รสชาติที่ดีมากนะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับก็ช่วยติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทำไงดี
ก็
ก่อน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 
<laughs> ก่อนก่อนที่จะจบคลิปก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
อ่ะโอเคครับแล้วสำหรับวันนี้ก็เราจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
I'll be the last one
ติดตามคลิปต่อไป นะครับผม
left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm